เอาละครับ ในที่สุด League of Runeterra ก็ได้เปิดแล้วนะครับ ใครยังไม่เล่นก็เล่นได้แล้วนะครับตอนนี้ แล้วก็ต้องสมัคร Riot Account ด้วยนะครับ Android กับ iOS ก็กดลิงก์ด้านล่างในใต้ description นะครับ หรือจะไปดูที่เพจ ObrovePaw ผมก็ได้ อย่าลืมถูกใจกันด้วยนะครับ แล้วผมก็เล่นวันที่สองแล้วนะ ได้อะไรเนี่ย อะไรไม่รู้โทเค็น นี่มาเป็นยาสุโอะเลย เดี๋ยวเรามาเล่นให้ดูแล้วกัน เล่นกับ เอ ไอ ก่อน ตอนแรกนะครับ มันก็จะมี tutorial ให้ แล้วเราก็จะได้มาสาม deck ของเดมาเซีย เฟยอร์ด น็อกซัส กับเกาะวิญญาณ นึกชื่อไม่ออก แล้วก็พิวโตเวอร์กับ กับอะไรนะ พิวโตเวอร์ กับซอน แล้วก็ไอโอเนียนะครับ เกมนี้ก็จะคล้ายแบบ Hearthstone นะครับ เป็น deck แล้วก็มาแข่งกัน เดี๋ยวผมจะแข่งกับปัญญาประดิษฐ์ให้ดู เหมือนจะโหด ก็แค่เริ่มต้นแค่นั้นแหละ เอาเป็น นี่แล้วกัน เล่นเดเมเซียกับเฟยอร์ดให้ แล้วก็สามารถเปลี่ยน map เปลี่ยนโปโลได้ อันนี้โปโลเขาให้มานะครับ แล้วก็การ์ดได้ แล้วก็มี emote ให้ เขามีให้เลยนะ ตอนแรก ไปเลย นี่เราได้สู้กับโปโลทริปเปิลโหน่ารักจัง อันนี้ของการ์ดเราตัวหลักนะครับ ตัวแชมเปี้ยนที่เรามี เริ่มแรกก็คือมันจะมีการ์ดมาให้ครับ ถ้าอันไหนไม่เอาก็เอากลับตรงกองได้ เริ่มแรกเราจะมี mana ครับ ตรงนี้อยู่หนึ่ง ก็คือเนี่ยค่าร่ายที่เราต้องใช้ ก็คือเก็บพวกการ์ดหนึ่งใบไว้ก่อนดีกว่า อ่า เราไม่เอาอันนี้นะ เพราะค่าร่ายมันเยอะไป น่าจะใช้ได้อีกนาน ก็โอเค นี่เราก็จะจั่วการ์ดใบใหม่ขึ้นมา เราจะแบ่งเป็นรอบๆนะครับ นี่ อันนี้จะตาเราก่อน ถ้าเรามีโทเค็นนี่เราสามารถตีได้ แล้วก็ลงไปเลย หนึ่งดาว เราก็มีอยู่อันเดียว เอ้ยค่าไล่หนึ่งก็คืออันเดียว ลงแล้วจะมาอยู่ตรงนี้นะครับ พอเราเสร็จ ต่อไปก็ตามมัน นี่ ตามมัน แล้วก็กลับมาตาเรา เราจะทำอะไรไหม จะตีไหมก็วางลงไปตรงนี้ครับ นี่ เรากด attack ได้ ตูม นี่ แล้วเขาก็ข้าม นี่ อันนี้คือจบละ จบรอบหนึ่งละ โทเค็นจะไปฝั่งเขา แล้วเขาจะเริ่มนั่นได้ เริ่มลงเริ่มอะไรได้ ถ้าลงตัวหนึ่งแล้วก็มันจะสลับมาตาเรานะครับ เราก็เลือกดูว่าจะลงอะไรไหม โอ้ มานาไม่พอนี่หว่า ลงลงนี่ นี่ก็จะมาลงนี่ครับ เอ้ยเขาลงโปโร ว้าว เรามีอะไรอีกไหม เราไม่มีแล้วก็พอครับ อันนี้แปลว่าเขาตั้งพวกนี้มาโจมตี เราจะบล็อกไหม เราก็ดูครับ เหมือนนั้นเลย บล็อก
Whoa! Hey!
ไม่ไม่ไม่บล็อกตัว นี้
I won't back down!
แล้วเราก็บล็อกนะครับ ถ้าไม่มีตัวอะไรมันก็โดน Nexus เราเลย นี่โจมตีเรามากกว่าป้องกันมันก็ตายนะครับ มีอะไรอีกไหมไม่มีก็ข้ามเลยครับ นี่แล้วก็เนี่ยถึงตาเราอีกทีหนึ่ง อันนี้เป็นคือรอบหนึ่งรอบหนึ่ง การเล่นนี่ค่าไล่โคตรเยอะ บรัมไปเลย ลุงบรัม แล้วก็มีเอฟเฟกต์การนะครับ เราสามารถชี้เพื่อดูได้หรือคลิกขวาก็ได้ มันจะขึ้นเลย มันจะมีการ level up ด้วยนะครับ ถ้าทำตามอันนี้ บัมก็คือโดน damage สิบ แล้วก็มีความสามารถ ตามอันนี้อีก ก็สามารถดูได้ นี่ เราจะทำไปไหมเนาะ ตีไหม เอาเลย
Time for talking to.
เราบัมก็คือสามารถลากให้เขามาตีได้หนึ่งตัว อืม ตีได้นะเนี่ย
Charge!
อันนี้เก็บไป เอาบัมกัน
Have you met my shield?
นี่สามารถให้ลงมาตีได้นะครับ เจอตี อุ้ย อะไรมีนี่ยังช่วยได้ อืม ลืมไปว่ามันมี นี่เราก็ยังรอดอยู่
It is easy, see?
แล้วจบเทิร์นนะครับเห็นไหม นี่ความสามารถก็คือไอ้ potion เนี่ย ถ้าจบรอบหนึ่งแล้วมันจะกลับมาเหมือนเดิม เลือดกลับมาเหมือนเดิม ไปเลยบรัม
Stand behind Braum.
Stand behind Braum แล้วก็มีอันนี้นะครับ ตีเจ็บเลย มีอะไรลงอีกไหมนะ นี่ลงไป เอาให้ ไม่เอาดีกว่าอย่าเพิ่งลงนะ นี่ลง ไป
Soldiers, to me! How can Braum help?
เราได้การ์ดมา มันมีบรอมมา เราต้องพยายามดูดีๆ ไปเลยกา เรน
For king and country!
อืม หกแล้วครับ กาเรนเรา ไป
Break their ranks! Let's show our friends the door.
ไป อืม เอาตัวนี้มา
We should be friends.
อืม แค่นี้นะครับ อืม ไม่เอาบรอมมากันด้วย อืม อืม เลือดกลับมาเหมือนเดิมครับ แล้วมานาจะเพิ่มทุกตานะครับ เนี่ยเห็นไหม
This is fun, yes?
ทุกตาทุกตามันจะเพิ่มทีละหนึ่งทีละหนึ่ง บรัมดึงตัวนี้ไปนั่นละ เราก็ต้อง
You are safe with Braum.
กันไว้ น่าจะโอเคอะ เฮ้ยคุกกี้เสียง
Eat,
ทาย
eat and grow strong.
เฮ้ยแต่ก็ยังโอเค เราสามารถ
Look how we have grown!
นี่อันนี้คือเวลอัพนะครับบัมโคตรเท่เลยบัมยิงบรัมเรา เราทำอะไรอีกไหม นี่นี่เราสามารถดูได้นะครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น นี่ก็คือโอ้โดนทุกตัวเลยเหรอ ไม่เอาไม่เอาอืมลงนี่ไปสองบวกสอง
Strength in grace, beauty in the blade.
ไป
You're not alone.
บรอ
Braum is here.
ปึ๊บลงเรื่อยๆเลยโปโลอืมตาเราแล้วครับเราได้ Dry Adapter สองทุกยูนิตดีไหมเนี่ย แต่เราอันนี้เต็มเลยครับ ไม่ดีอะลักลงลงแล้วมันจะหายไหม เราสามารถลงได้แค่หกตัวนะครับ ถ้าลงเราก็ต้องเอาอย่างอื่นออก เราเอาเดียวออก ไป
A good mustache on this one.
อืม ลงมาเรื่อยๆเลย
Time for talking to.
อืมลากนี่มา
Ha! This is fun, yes?
ตี สามลงได้
Show them our metal!
ลงนี่
Demacia!
ไปเลยสิอืมมีอะไรอีก มีแล้วครับ ตีเลย
Stand behind Braum.
แน่ ชี้บัมไปจิ้ม
We must not relent!
อื ม แกว่งดาบเพิ่มสองแล้วครับ การเล่น
Oh.
ตึกตึกนี่ความสามารถบัมเราก็จะได้ไมตี้โปโล มาอีกตัวหนึ่ง
Save my blade.
เจ็บอยู่นะนี่อืมจบเทิร์นครับอ๋อแล้วก็มานาที่เหลือเราจะมาเก็บในสต็อกสำรองได้ด้วยนะเดี๋ยวลองดูกันเอ้ยโปโลน่ารักทำอะไรโอ้โหรวมโปโลว้าวเพิ่งเคยเจอโคตรโคตรเอาอะโอ้โหโปโลหมดเลยเอาทำอะไรได้เออทำไม่ได้เนี่ยเนี่ยเนี่ยทำอะไรไม่ได้ครับอี
My time has come.
การไว้พอ อืมโคตรเจ็บเลย <laughs> โปโลเอาออกได้ไหมเนี่ย ลงไป
Stay safe out there.
I was gonna tell you that.
ทำอะไรไม่ได้ละนี่เอฟเฟกต์ถือว่าตะกรานตรา อ้าว ลืมไปมีกดเอ็น ไอ้ไทเทอร์แมนมาแล้ว ตัวเจ็บ ตอนนี้โคตรเจ็บบอกเลย แทนนี่ไป
Join me in battle!
อืม
Death itself can't stop me!
ไปเลยลงลง
Let's brighten up their day.
ลง ลากมาตีเราโคตรเจ็บ อืม จะเอาไงดีกับโปโล ไปเลย ไม่ต้อง เออ ลืมแตกเลยกาเลนลูก ก็ชนะแล้ว โอ้
Not even a challenge.
ลืมไปเราใช้ดวงตาดูได้ เป็นไง ชนะแล้วครับ นี่เป็นการเล่นเบื้องต้นนะครับ ใคร เราสามารถจัดดวงจัดเด็กอะไรไปสู้กับเพื่อนได้ นี่แล้วก็มีกล่องมีอะไร น่าเล่นจริงๆแต่มันก็สำหรับบางคนน่ะ ที่ชอบเล่นเกมการ์ดวางแผนอย่างนี้ อืม ได้อะไร ได้คาม่าแชมเปี้ยนไวการ์ด ได้คาม่า แล้วก็มีคอลเลกชันนี่คือ deck จัดได้ การ์ดนี่ก็ดูได้ อันไหนที่ยังไม่มีก็นี่ พวกนี้เลย บอร์ด ก็คือกระดานเราจะเป็นแบบไหน แล้ว guardian ก็คือตัวที่อยู่ข้างๆ อย่างไอ้โปโลนี่แหละ นี่ดูได้ <laughs> น่ารักมากเลยอะ แล้วก็หลังการ์ด แล้วก็ emote เรื่องตังเกมนี้ก็ ก็ยังไม่รู้เหมือนกัน มันเอามาจากไหนอะ เอาละครับ ก็ จบการแนะนำแล้วก็สอนคร่าวๆแค่นี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด sub ให้ผมด้วย Runeterra ก็เกมดีของ LoL อีกอันหนึ่งครับ เล่นได้หมดเลย ตอนนี้ก็เหลือ ที เอฟ ที แล้วก็ Wild Rift ที เอฟ ที ก็เข้าแล้วแหละ แต่รอเข้าไทยอยู่อะ เมื่อไหร่จะมาผมอยากเล่น ที เอฟ ที ไอคอนก็น่ารักนะ เนี่ยน่ารัก ชอบนี่แหละ น่ารักสุดละ เฮ้ย อันนี้ก็น่ารัก แต่ชอบนี่แหละ ดีละ สำหรับวันนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ